ท่านครับ เห็นคลิปที่ มีการแชร์อย่าง เรื่องของเจ้าหน้าที่ขนส่ง
อ๋อครับตอนนี้กำลังดังใน TikTok เลยครับ
ครับ
กรณีที่มีพนักขับรถได้ถ่ายรูปคลิปของเจ้าหน้าที่ตั้งด่าน
ครับ
นะครับบริเวณเชิงทะเลนะครับของเจ้าที่ตรวจการของขนส่งจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ได้ตรวจสอบนะครับ ซึ่งข่าวมันออกไปบิดเบือนเป็นคนละประเด็นนะครับ
มันยังไงครับท่าน
จากข้อจริงเนี่ยลงไปสืบถามแล้วนะครับ ปรากฏว่า รถที่ถูกเรียกนะครับคนที่ถ่ายนะครับก็เป็นรถ รถยนต์บริการนะครับบริการทัศนาจรจดทะเบียนที่กรุงเทพเป็นนขนะครับทะเบียนจุดๆแล้วกันนะครับกรุงเทพมหานครทีนี้ลักษณะการวิ่งนะครับวิ่งรถนขเนี่ยรถบริการ จดกรุงเทพก็วิ่งบริการที่กรุงเทพแต่ถ้ามาวิ่งภูเก็ตหรือต่างจังหวัดได้ไหมได้อันนี้ไม่ขัดข้องถ้าเข้าตามเงื่อนไขของกฎหมายว่ามีต้นทางนะหรือต้นงานอยู่กรุงเทพแล้วพาเที่ยวไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไอ้นี้คือได้ไม่ขัดข้อง
อ๋อหมายถึงว่าเอ่อคนเช่าเนี่ยก็อยู่กรุงเทพแต่ก็เช่ามาต่างจังหวัดอ๋อ
ใช่มาเที่ยวทัศนาจรอ่าแล้วมีใบงานว่าเออคนนี้นายกอไก่นายขอไข่เช่ารถจากกรุงเทพเพื่อทัศนาจรจากกรุงเทพมาประจวบมาเพชรบุรีมาภูเก็ตไป ไปนราธิวาสอ่าแล้วก็กลับเนี่ยอย่างเงี้ยคือการเที่ยวทัศนาจรได้
อันนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าหากว่ารถคันดังกล่าวนั้น มารับผู้โดยสารล่ะ
อ่าถ้ารถเคยจดที่กรุงเทพก็จริง
ครับ
นขนี้มาอยู่ในภูเก็ตแล้วมาต้นทางมาหามาจอดแล้วก็วิ่งเหมือนลักษณะเหมือนรับจ้างทั่วไปเหมือนแท็กซี่อย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่ามันไม่เข้าข่ายของกฎหมายที่ออกมาใหม่ฉบับที่สามในล่าสุดที่ออกมาปีหกห้าเนี่ยครับคือรถเนี่ยจดทะเบียนที่ไหนต้องวิ่งหรือมีต้นทางของการวิ่งเนี่ยที่จังหวัดนั้นๆเพราะฉะนั้นรถจดทะเบียนบริการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบริการทัศนาจร บริการ ธุรกิจคือเจ้าของโรงแรมท่าอากาศยานเนี่ยต้องมีจดทะเบียนกรุงเทพคุณก็วิ่งอยู่กรุงเทพต้นทางกรุงเทพปลายทางตามที่ผู้จ้างกำหนดทัศนาจรก็เหมือนกันรับงานจากกรุงเทพก็วิ่งไปตามที่ลูกจ้างว่าจ้างไป
มาจากกรุงเทพวิ่งเสร็จปั๊บก็กลับ
ก็กลับแล้วก็มาใหม่
ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
แต่ถ้าหากว่ามาจอดรับผู้โดยสารไม่ได้
ไม่ได้มาจอดรับทั่วไปเหมือนแท็กซี่อะครับไม่ได้เพราะว่าการรับทั่วไปเนี่ยแปลว่าขายของการบริการรับจ้างทั่วไป
ไม่ไม่ได้ มันมีมันมีคนรับจ้างอยู่แล้วในพื้นที่อ๋อมันเป็นการแย่งกันอะไรกันแล้วก็จะมีปัญหาอีก
ถูกครับในพื้นที่ก็มีนะครับ ใช่ครับ ใช่ครับนี่ขณะของการรับจ้างแต่ประเด็นประเด็นสำคัญก็คือคนที่เอาไปไปบิดเบือนข้อความก็คือนำประเด็นเนี้ยไป
ซ้ำซ้อน
ลงไปว่าเป็นรถสามสิบ
ครับ
รถโดยสารไม่ประจำทางซึ่งรถประเภทนี้คือรถรับจ้างวิ่งทั่วราชอาณาจักร
ครับ
สามารถวิ่งเที่ยวทั่ว
ที่ไหนก็ได้
ก็ได้ซึ่งประเด็นนี้ในด่านวันนั้นจากการตรวจสอบไม่มีรถประเภทนี้ในด่านเลย กลายเป็นว่าคนโพสต์เนี่ยโพสต์รถรถยนต์บริการ แต่ไปเอาข้อมูลรถยนต์โดยสารไม่ประจำทางมาเกี่ยวข้อง
ซึ่งมันคนละเรื่องกัน
ทำคนละเรื่องกัน
และทำให้ชาวบ้านเข้าใจผิด
ชาวบ้านเขาผิดว่ารถตู้สามสิบ
ครับ
วิ่งทั่วอาณาจักรทำไมควรต้องจับประเด็นนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่แน่นอนยืนยันนะครับเพราะกฎหมายทุกคนรู้กฎหมายนะครับรถโดยสารไม่ประจำทางนะครับคือรถที่วิ่งรับขนส่ง ทั่วราชอาณาจักรนะไม่ประจำทางด้วยวิ่งไปไหนก็ได้ตามท้องที่ต่างๆตามที่ท่องเที่ยวตามว่าจ้างเช่าเหมาเป็นรายวันรายเดือนรายปีก็แล้วแต่ที่ผู้ว่าจ้างกำหนดซึ่งแตกต่างกับรถ ยนต์รถยนต์บริการที่บอกเมื่อกี้คือรถป้ายเขียวใช่ไหมครับป้ายเขียวที่เป็นยนต์บริการ ธุรกิจอันนี้คือรถชกเชอขอไข่รถยนต์บริการทัศนาจรจะเป็นนอนเนนขอไข่หรือรถยนต์บริการให้เช่าป้ายเขียวเช่นเดียวกันเป็นดอชดาขอไข่ประเภทนี้สามารถใช้บริการเฉพาะที่จดทะเบียน
คือขนส่งก็แยกหมวดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับแยกหมวด
อันนี้อันนี้คือ เจ้าของรถหรือ ผู้ผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องศึกษาตรงนี้ด้วย
อ่าผู้
อันนี้อันนี้เขาอาจจะเป็นยังไงเขาเข้าใจผิดหรือเปล่า
ผมคิดว่าน่าจะคนโพสต์อาจจะไม่นึกถึงประเด็นที่คนนำไปแชร์ต่อซึ่งผมคิดว่าการนำข้อมูลเหล่านี้ไปแชร์บิดเบือนเนี่ยมันจะส่งผลไม่ดีต่อผู้ผู้ส่งต่อครับในเมื่อข้อเท็จจริงไม่ทราบข้อเท็จจริงที่ชัดเจนในการเกิดประเด็นนะครับประเด็นของผู้โพสต์ก็คือจบไปแล้วประเด็นขอเล่าประเด็นนิดนึงครับประเด็นผู้โพสต์คือเป็นรถนขกรุงเทพนำ นำท่องเที่ยว
อันนี้เรามีข้อมูลหลักฐาน
มีข้อมูลฮะข้อมูลเรามี
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้จดไว้นายด่านได้จดไว้
ค่าเรามีเรามีข้อมูลจบตั้งแต่วันนั้นแล้วค่ะคุณโพสต์นะก็มีมีชื่อพร้อมทะเบียนรถพร้อมแต่ผมก็อย่างแบบเด่นเนาะ
ครับผม อันนี้เราก็รู้แล้วว่าเออ
ก็ แล้วก็เป็นใครแล้วก็มัคคุเทศก์เขาก็นำหนังสือชี้แจงของนักท่องเที่ยว
อืม ครับ
มาดูว่าเออเที่ยวจริงมาเที่ยวจากไหนจริงแล้วก็ได้ยกเลิกใบสั่ง เรียบร้อยเนื่องจากว่าดูแล้วอ๋อมีข้อมูลชัดจริงๆว่าท่องเที่ยวมากรุงเทพจริงแล้วเที่ยวมีกำหนดวันเวลาชัดเจนแล้วก็ยกเลิกใบสั่งตัวนี้แล้วก็แล้วก็จบประเด็นของนัก ผู้โพสต์นั้นไปแล้ว
อืมแต่การโพสเนี่ยเขาโพสโพสใช้ข้อมูลผิด
ใช่
อ๋อจะทำให้มีผลกระทบ
ใช่เพราะว่าเขาโพสต์เนี่ยข้อมูลเป็นรถของรถนข
อ่า
นะครับรถขอคือรถ รถยนต์บริการ
ครับ
นะครับบริการทัศนาจร
อืม
อ่าพอข้อมูลไปรถโดยสารไม่ประจำทาง
อันนี้ผลกระทบแล้ว
ผลกระทบมันเกี่ยวข้องเพราะว่าวงกว้าง
อ่าเดี๋ยวของนู้นก็จะไอ้ทางนู้นจะเข้าใจผิดอีก
รถโดยสารไม่ประจำทาง ใช่ครับเพราะทำไมรถโดยสารไม่ประจำทางสามศูนย์จดทะเบียนทั่วไอ้ตรวจไหนก็วิ่งทั่วอาณาจักรทำไมวิ่งไม่ได้ภูเก็ตมีมาตรการหรือเปล่าไม่มีครับยังมาตรการยืนยันว่าใช้มาตรการกฎหมายเช่นเดิมรถยนต์บริการสามสิบสาธารณะนะครับสามารถวิ่งได้ทั่วอาณาจักรเช่นเดิมเช่นเดียวเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงครับผมเพราะนั้นขอเตือนไปยังผู้ที่โพสต์ต่อหลังจากนี้นะครับเพราะว่าการนำข้อมูลเป็นเท็จเนี่ยหรือไม่เป็นจริงเนี่ยสู่สาธารณชนเนี่ยอาจส่งผลกระทบต่อบุคคลอีกหลายบุคคลและอาจจะมี
อ่า เออ อาจจะมีความผิดด้วย
ความผิดด้วยอันนี้ขอเตือนแล้วก็ขอเน้นย้ำว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ต้องอยู่ภายกรอบของกฎหมายแล้วก็ชัดเจนนะครับถ้ามีประเด็นที่ไม่เจนก็ขอให้สอบถามมายัง กรมการขนส่งบกหรือโทรหนึ่งห้าแปดสี่ได้นะครับขอบคุณมากครับ รถที่จดทะเบียนพื้นที่อื่นนะฮะนอกจากกรุงเทพมหานครนะต้องใช้สำหรับบริการระหว่างท่าอากาศยานหรือท่าเรือหรือสถานีขนส่งสถานีรถไฟกับโรงแรมที่พัก ของผู้โดยสาร ของเจ้าของธุรกิจนั้น ท้องที่ทำการส่วนใดส่วนหนึ่งเขาบอกแล้วนะครับว่าส่วนใดส่วนหนึ่งต้องอยู่ในท้องที่จดทะเบียนเพราะฉะนั้นจดจังหวัดภูเก็ตก็อยู่ภูเก็ตจดกรุงเทพก็อยู่กรุงเทพนะครับให้บริการเพื่อการท่องเที่ยวต้นทางของการท่องเที่ยวต้องอยู่ในท้องที่จดทะเบียน มิฉะนั้น หากหากพบว่าผู้จดทะเบียนกระทำผิดเงื่อนไขดังกล่าวมาแล้วทั้งเนี่ย ไม่ว่ากรณีหนึ่งหรือกรณีสองเนี่ยให้นายทะเบียนเพิกถอนจดทะเบียนได้เลยครับผม
โอ้ ร้ายแรงเนาะ
ครับผมนี่คือมาตรการที่ออกมาใหม่นะครับราชกิจจาเนี่ยประกาศเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหก นะครับล่าสุดประกาศแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับผม
ที่ครับวันนั้นที่เราไปตั้งด่านเนี่ย ที่มีคนมาเอะอะนิดหน่อยเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง
ก็วันนั้นก็ในฐานะที่พี่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะก็รู้สึกกลัว กลัวที่เขามาเสียงดัง นะคะแล้วก็พอไปเห็น เอ่อ TikTok นะคะเห็นเห็นเห็นตัวเองใน TikTok ก็เลยกลัวเข้าไปใหญ่เนื่องจากว่า เอ่อ สิ่งที่ ออกมาในสื่อทั้งหมดนั่นนะคะ ไม่ไม่ใช่ความจริง
ครับ
นะคะตัวตรงกลัวตรงนั้นมากกว่า
อืม
ค่ะ
แล้วตอนนี้ยังยังกลัวอยู่ไหม
เอ่อ เนื่องจากว่า เออ ยังไงอะเนื่องจากว่าแบบ ถ้าถ้าความจริงมันปรากฏทุกคนเข้าใจ
อืม
นะคะเออไม่ไม่กลัวแล้วค่ะ
ไม่กลัวเนาะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิด
เคยเจอไหมลักษณะแบบนี้คือไปตั้งด่านแล้วเจอไหมไหม
เอ่อไม่ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเจอมีเอะอะแล้วก็
อืม
เออ เอะอะ พูดเสียงดัง
แต่ เราก็ชี้แจงเข้าไป
เราก็อธิบายไปใช่อธิบาย
อืมแล้วน้องๆเป็นไงบ้างที่ไปด้วย
น้องๆก็รู้สึกกลัวเหมือนกันค่ะค่ะกลัวเหมือนกันกลัวว่ากลัวว่าเออจะไปถึงไหนอะไรยังไงแต่ถ้าเป็นความจริงถ้ารู้ความจริง
กลัวไหม อืม
แต่ถ้าคุยกันเรื่องจริงๆก็ ไม่เป็นไรแต่
แล้ววันนั้นปรากฏว่ารถของเขา เป็นยังไงฮะ
รถเขาที่ที่เราเขียนใบสั่งตอนแรกอะนะคะ
ครับครับ
คือเป็นรถป้ายเขียว
อืม
ป้ายเขียวกรุงเทพ
ครับ
นะคะพอน้องเขาก็จับมาส่งส่งใบสั่งมาหนูหนูหนูก็มีหน้าที่เขียนใบสั่ง
ครับ
หนูก็เขียนใบสั่งให้แล้วก็ พอเขียนใบสั่งปุ๊บเขาก็เขาก็มาพอมาปุ๊บ หนูก็จะยื่นใบสั่งให้แล้วแหละเพราะว่าเห็นเป็นรถป้ายเขียวใช่ไหมคะแล้วก็ ก็มีมัคคุเทศก์ลงมา พร้อมกับ ใบงานนะคะแล้วก็อธิบายแล้วก็โอเคเขามีใบงานมาก็ดูดูดูใบงานกันแล้วก็ก็ได้ปล่อยตัวไปนะตอนนั้น
ยกเลิกเนาะ
ใบสั่งก็เลยยกเลิกค่ะ
อ่ายกเลิกไปในกรณีลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นรถป้ายเขียวต่างจังหวัด
ใช่
ตอนนี้เนี่ยถ้าไม่มีใบงาน มันผิดอะไรยังไงฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้ป้ายเขียวต่างจังหวัดในลักษณะของการขอป้ายเขียวนะคะเป็นอำนาจของนายทะเบียนดังนั้น จังหวัดไหนจังหวัดนั้นนอกจากนอกจากว่า บริษัทนั้น มีสำนักงานสาขาอยู่ที่นี่มีแขกอะไรอยู่ที่นี่ใบงานของที่นี่ก็ว่ากันไปเป็นเคสเคสไปนะคะค่ะ
ในกรณีนี้เนี่ยคือรถป้ายเขียวเนี่ยก็วิ่งได้ทั่วประเทศอยู่แล้วแต่ต้องมีใบงานมาจากต้นและก็ไปถึงปลายทางแล้วก็กลับเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเราจอดรับอะไรนี่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ค่ะจ้ะไปจอดรับเหมือนเหมือน
เป็นรถ บริการทั่วไปไม่ได้
ใช่ค่ะ